สวัสดีครับพบกับรายการ Unbox มังงะกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มากับการ Unbox หนังสือการ์ตูนประจำเดือนอีกแล้วนะครับผมไม่ได้มีแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แบบมา Unbox แบบ 2 เดือน 3 เดือนครั้งนะ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะประจำเดือนแล้วนะ เพราะ Unbox ทุกเดือนนะครับผมเดือนละครั้งเท่านั้นเองนะไม่ค่อยได้ซื้อบ่อย ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีสินค้ามาส่งผมนะผมเป็น 2 กล่องเลยนะครับผมมีทั้งกล่องเล็กแล้วก็กล่องใหญ่นะครับผมเรามาเริ่มที่กล่องใหญ่ก่อนดีกว่านะกล่องเล็กเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม กล่องใหญ่นะครับผมมาเริ่มแกะกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขอดูสภาพกล่องก่อนนะฮะด้านข้างด้านอะไรไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็ ด้านข้างกล่องเนี่ยมีสกรีนคำว่า thank you มาด้วยนะฮะน่ารักดีนะครับผมโอเคเริ่มแกะกันเลยฮะ ฟืบ อ่ะ แกะกล่องใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเปิดออกมาฟืบฟืบ เห็นเรื่องข้างในบ้างแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวออกมาวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเล็กอีกทีด้วยแล้วกันนะครับผมมาต่อมาแกะกล่องเล็กต่อเลยแล้วกันนะครับ ฟืบโอ้โหเปิดออกมาชมพูเชียวนะฮะอ่ะโอเคอันนี้ มาไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมมีกระดาษยัดมาแค่ก้อนเดียวเองไม่รู้ยัดมาทำไมนะถ้ายัดมาแค่นี้นะครับผมโอเค หนังสือที่ผมซื้อมานะฮะนี่น่าจะเห็นปกคร่าวๆกันบ้างแล้วแหละก็มีอยู่2เซตนะครับผมใหญ่ๆเลยนะครับผม2เซตใหญ่ๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยอ่ะจากอันแรกเลยแล้วกันนะครับผม ปึ๊บนะฮะ โอเค อันนี้คือ เซตเล็กนะครับผมมาต่อมาคือเซตใหญ่เอ๊ะ โต อ๋อน่าจะครบนะน่าจะครบ <laughs> ใจหายเมื่อกี้เหมือนดูแล้วแบบเอ๊ะเหมือนการ์ตูนจะไม่ครบหรือเปล่าเอ๊ะแต่ดูแล้วน่าจะครบนะครับผมโอเคเดี๋ยวหาทางเปิดก่อนโอเค ฟึบฟึบฉีกแม่งเลยฉีกแม่งเลย อย่างนี้นะฮะผม แน่นฟิตไปไหนเนี่ย มา โอเค หนังสือที่ผมซื้อมาในรอบนี้นะครับผมถ้านับดูแล้วเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ7เล่มด้วยกันนะครับผมก็พอประมาณนะไม่ถึงกับว่าเยอะนะครับผมซึ่งหนังสือ ทั้งหมด7เล่มนี้นะครับผมเป็นหนังสือของค่ายลักพิมพ์ค่ายเดียวเลยนะฮะ ใช่ปะวะน่าจะลักพิมพ์อย่างเดียวเลยนะฮะน่าจะไม่มีค่ายอื่นปนมาเลยนะเหตุผลที่ผมต้องซื้อ2เซตก่อนแล้วกันนะครับผมถามว่าทำไมต้องซื้อ2เซตนะฮะเพราะว่า ไอ้2เล่มเนี่ยมันมีเรื่องสารภาพรักกับคุณคางุยะนะผมเล่มที่21นะครับผมกับเรื่องสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักนะครับผมเล่ม2นะครับผมซึ่งก็ เป็นเล่มที่หายากนะคือเหตุผลที่ผมซื้อแยกกันมาเนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ย list รายชื่อหนังสือการ์ตูนทั้งหมดที่ผมจะซื้อมาใช่ไหมปรากฏว่าไอ้2เล่มนี้เนี่ยมันอยู่คนละร้านกันนะไอ้ร้านนี้เนี่ยหมดไม่มีนะผมก็เลยต้องไปหาร้านอื่นมานะผมแล้วก็ไปเจอร้านนึงมีทั้ง2เล่มพอดีเนาะซึ่ง ไอ้เรื่องเนี้ย สาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักเนี่ยอันเนี้ยเป็นประเด็นมากเพราะว่าผมกด pre-order มานะผมมันไม่มีขายอ่ะคือแล้วพอผมสั่งซื้อมาปุ๊บเนี่ยวันเดียวเท่านั้นนะฮะหมดเลยหมดร้านเลยนะครับผมถือว่าโชคดีมากที่ยังซื้อทันนะครับผมเรื่องนี้นะฮะใครที่ดูไลฟ์ผมเนี่ยผมจะมีพูดถึงการ์ตูนเรื่องนี้อยู่นะว่าแบบเกือบซื้อไม่ทันเหมือนกันนะครับผม ซึ่ง เล่มแรกสำหรับเรื่องนี้น้องสาวลืมแว่นนะก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับผมเดี๋ยวว่าจะอ่านอีกทีแล้วกันพูดทุกคลิปเลยแม่งกูก็ไม่ได้อ่านสักทีนะฮะ ต่อมานะครับผมสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเล่มที่21แล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นเล่มที่รู้สึกว่าน่าจะใกล้จะจบแล้วแหละน่าจะเป็นช่วงตัดสินของอิชิกามิกับตัวของน้องเลขาเอ้ยไม่ใช่น้องเลขาดิเขาเรียกว่าอะไรน้อง สภาอะไรสักอย่างของเขาอะ น้องเขาชื่อ อิโนะโอ้โหลืมชื่อได้ไงวะเนี่ย น้องเขาชื่ออิโนะนะฮะเรื่องราวระหว่างอิชิกามิกับอิโนะน่าจะจบในเล่มนี้นะไม่รู้พูดชื่อถูกหรือเปล่าโอเคแต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเนื้อเรื่องกำลังเจ้มจนนะผมเรื่องนี้นะฮะ ต่อมานะครับผมมาที่แพ็คใหญ่ของเรานะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นแพ็คที่มีแต่การ์ตูนดังๆนะครับผมที่ผมสั่งเอาไว้นะครับผมมาที่เรื่องแรกก่อนเลยนะฮะก็คือสะดุดรักยัยแฟนเช่าเล่มที่22นะครับผมซึ่งก็เป็นเล่มที่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรมากเท่าไหร่นะหรือเปล่าวะเพราะว่าผมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะผมตั้งแต่เล่มที่16ก็ยังไม่ได้ตามอ่านต่อเลยนะครับผมขี้เกียจอ่านนะเพราะว่ายิ่งได้ข่าวมันว่ามันยืดเรื่องนู่นนี่นั่นนะฮะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวค่อยเก็บไว้อ่านทีเดียวแล้วกันขี้เกียจนะครับผมเอาไว้ว่างๆแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านเพราะว่าเอาจริงๆเนื้อเรื่องช่วงท้ายๆเนี่ย รู้สึกว่าจะค่อนข้างไม่ค่อยตรงใจผมเท่าไหร่ก็เลยคิดว่ายังไม่ต้องรีบอ่านก็ได้วะเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับผมเรื่องนี้นะฮะส่วนเรื่องต่อไปนะผมก็คือเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วหรือว่าน้องริมุรุของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งก็ เล่มนี้เป็นเล่มปกตินะครับผมไม่ใช่ปกพิเศษหรือว่าปกของอนิเมะนะครับผมอันนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับเล่ม19เล่มนี้นะครับผมนั่นก็คือมันจะมีปกพิเศษนะครับผมของทางรักพิมพ์เองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สั่งซื้อกับทางอนิเมะนะผมก็จะเป็นปกอีกแบบนึงนะครับเป็นน้องริมูรุเฉยๆนะครับผมซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นเล่มแรกเลยมั้งที่มีตั้ง3ปกอะครับผมให้คุณได้เก็บสะสมนะแต่ส่วนตัวนะสำหรับผมนะครับผมปกพิเศษสวยก็จริงนะฮะแต่ว่าเอาจริงๆปกธรรมดาก็พอแล้วนะยิ่งปกอนิเมะนี่ส่วนตัวผมถ้าไม่ได้แบบชอบ character ริมูรุจริงๆก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเก็บนะผมเพราะว่าหน้าปกมันมีแค่ริมูรุเลยนะไม่มีตัวอื่นเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เก็บไว้นะครับผมเก็บไว้นะกำลังอ่านอยู่เหมือนกันเล่ม18ยังอ่านไม่จบเพราะว่า พออ่านไปแล้วแม่งประชุมกัน <laughs> ทั้งเล่มเลยโคตรขี้เกียจเลยนะครับผมเล่ม19ไม่รู้ว่าจะหมดเรื่องตรงนั้นหรือยังนะฮะแต่ดูจากปกแล้วดูจากตัวละครแล้ว น่าจะยังไม่พ้นนะฮะน่าจะยังประชุมกันอยู่นะครับผมโอเคเก็บไว้นะครับผมเรื่องนี้นะฮะต่อมานะผมเล่มต่อมาเลยนะฮะผมนั่นก็คือเรื่องรัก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 จากแฟนสาว100คนเธอหมดหัวใจอะไรของมันเนี่ยอ่านยากมาก ก็คือเป็นการ์ตูนอีกเรื่องนึงนะครับผมที่รู้สึกว่าโอ้โหเล่ม1กับเล่ม2เนี่ยมันออกมานานมากเลยนะออกมาน่าจะประมาณ 5-6 เดือนแล้วแหละเล่ม3เพิ่งจะตามมานะผมนานมาก แต่ว่าที่มันนานก็คงไม่แปลกเนาะเพราะว่าตอนเล่ม1กับเล่ม2ที่มันออกมาเนี่ยมันออกมาพร้อมกันนะครับผมแล้วก็ทิ้งยาวมาเลยนะฮะให้ตามเก็บเล่ม3ซึ่งอันเนี้ยผมจะได้อ่านสักทีเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยครับผมตอนที่เขาแบบขายเล่ม1กับเล่ม2ช่วงแรกๆเนี่ยได้ยินมาว่าใครที่อ่านแล้วเนี่ยจะค้างมากให้รอเก็บเล่ม3ก่อนค่อยอ่านผมก็เลยแบบโอเคงั้นกูยังไม่อ่านนะไม่รีบด้วยก็เลยเล่ม3มาจัดแน่นอนนะฮะวันนี้จัดแน่นอนได้อ่านแน่ๆนะครับผมเรื่องนี้นะอีกอย่างหนึ่ง character ค่อนข้างที่จะ น่ารักนะครับผมดูลายเส้นแล้วเหมือนแบบเหมือนเวลาเราอ่านแบบ โดจินอะไรเงี้ยครับผม <laughs> โอเคเก็บไว้นะครับผมเก็บไว้นะฮะต่อมาเลยครับผมเรื่องนี้เลยนะฮะคือเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยได้หนังสือช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมนั่นก็คือเรื่องขอรุกเข้าไปใกล้ๆใจเธอนะครับผมซึ่งที่มันช้าเนี่ยไม่ได้ช้าเพราะเล่ม4นะมันช้าเพราะเล่ม5ครับผม โอเคอธิบายก่อนนะครับผมเล่ม4เนี่ยจริงๆแล้วมันออกมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมใช่ไหมมกรากุมภาซึ่งไอ้เล่ม4เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้หาซื้อยากเย็นอะไรมากนะตอนที่ผมสั่งนะครับผมเพราะว่า หนังสือมันออกมาสักพักนึงแล้วก็ยังพอมีสต็อกอยู่บ้างนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย ทางรักพิมพ์นะครับผมนะตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ประกาศนะว่าเอ้ยเล่ม5จะมาเดือนหน้านะครับผมจะมาเดือนมีนานะผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับผมแต่ว่ามันมีร้านนึงใน Shopee เนี่ยเขาขึ้นแล้วนะว่าให้ pre-order เล่ม5ได้ผมก็เลยแบบเฮ้ยตกใจมากเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมงงว่ากูเก็บเล่ม4ไปหรือยังวะเพราะว่ารู้แค่ว่ายังไม่ได้เก็บเล่มล่าสุดอ่ะก็เลยไปนั่งรื้อบ้านอีกทีนึงนะครับผมสรุปแล้วกูก็มีแค่เล่ม3นะฮะก็เลยอ่ะสั่งเล่ม4มาแล้วก็ pre-order เล่ม5มาด้วยนะครับผมซึ่งพอ pre-order เล่ม5มาเนี่ยข้อดีของมันอย่างนึงเลยก็คือ มันได้วันที่2นะครับผมมันส่งตั้งแต่วันที่2มีนาคมนะฮะก็คือหนังสือออกเร็วก็เลยได้มาไม่ได้นานมากขนาดนั้นนะครับผมสำหรับ ขอรุกเข้าไปใกล้ๆใจเธอเล่มที่5นะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าใกล้จะมีอนิเมะแล้วนะตัวของเรื่องนี้นะผมใครที่แบบว่าลังเลว่าเอ้ยจะตามเก็บหรือไม่ตามเก็บดีเนี่ยผมแนะนำว่าใครชอบการ์ตูนแนว love comedy นะครับผมใครที่อ่านแบบ ทาคากิซังมาก่อนนะครับผมอาจจะชอบการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะฮะถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะครับผมอ่ะรอเก็บกันไปนะครับผมกับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะฮะกับการ unbox หนังสือการ์ตูนแบบลวกๆนะครับผมคือรอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะและถ้าทุกคนเห็นนะผมจะเห็นว่าผมเนี่ยสั่งแต่ของลักพิมพ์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 ทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ได้สั่งค่ายอื่นเลยนะผม เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยอยากจะไปเก็บทีเดียวตอนงานหนังสือนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าดูจากทรงแล้วนะฮะค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายที่เรารักนะและใครที่เพิ่งดูไลฟ์สด ของผมไปเมื่ออันล่าสุดเนี่ยก็น่าจะเห็นว่าผมอ่ะบ่นยับเลยนะผมเกี่ยวกับเรื่องของลักพิมพ์นะฮะก็ทำให้ผมเนี่ยต้องรีบจัดการจัดซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้เก็บมันอีกนะครับผมก็คิดว่า ไม่ได้อ่านหมดหรอก <laughs> ดูทรงแล้วไม่ได้อ่านหมดแน่นอนนะเพราะว่าขนาด4เล่มที่แล้วนะครับผมของเดือนที่แล้วเนี่ยผมยังอ่านไปได้แค่2เล่มเองนะครับผม <laughs> เดือนนี้ไม่รู้ว่าจะได้อ่านครบทุกเล่มหรือเปล่านะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะฮะรอบหน้าก็อาจจะเป็นงานหนังสือเลยนะครับผมใครที่อยากดูนะฮะก็ติดตามเอาไว้นะครับผมจะซื้ออะไรมา unbox ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ